พุทธทาสศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี ตอนที่ เก้า หนังสือชุดธรรมโฆษ เรื่อง อะไรคืออะไร ธรรมโฆษนะคะ อย่างที่เราทราบกันว่าจัดออกเป็น ห้า หมวดนะคะ หมวดที่หนึ่งก็คือชุดจากพระโอษฐ์นะคะ หมวดที่สองก็คือชุดปกรณ์พิเศษ หมวดที่สามชุดธรรมเทศนานะคะ หมวดที่สี่ชุดชุมนุมธรรมบรรยาย หมวดที่ห้าชุดปกิณกะนะคะ อะไรคืออะไรนะคะ อยู่ในธรรมโฆษหมวดที่สี่ชุดชุมนุมธรรมบรรยายนะคะ เป็นการบรรยายในรูปแบบปาฐกถาในเรื่องใดเรื่องหนึ่งอย่างละเอียดนะคะ ชุดนี้ก็จะมีสันปกเป็นสีน้ำเงินนะคะ สีน้ำเงิน อะไรคืออะไรก็จะเป็นเล่มที่ สามสิบเจ็ด นะคะ คอควายนะคะ ปกสีน้ำเงินนี้ก็จะมีลำดับหมายเลขตั้งแต่ สามสิบเอ็ด ถึง สี่สิบ นะคะ ก็ หมวดไหนนะคะ หมายเลขอะไรที่มีหนังสือเยอะก็จะ ใส่เป็นกขคนะคะ อะไรอะไรก็เป็นเล่มที่ สิบเจ็ด คอควายนะคะ ใน ชุดนี้นะคะ ชุมนุมธรรมบรรยายก็จะมีทั้งหมดนะคะ ในขณะ ในขณะนี้ สิบหก เล่มนะคะ ทีนี้คำหนึ่งที่ น่าจะทำความเข้าใจเพิ่มเติมก็คือคำว่าปาฐกถาหรือว่าปาฐกถาธรรมก็คือเป็นการบรรยายธรรมโดยที่ตัดพิธีกรรมออก นะคะ ก็มาถึงก็คือเป็นการบรรยายธรรมล้วนๆนะคะ ทีนี้อะไรคืออะไรก็รวบรวมจากคำบรรยายประจำวันเสาร์ภาควิสาขบูชานะคะ ท่านบรรยายไว้ที่ลานหินโค้งนะคะ ที่สวนโมก สวนโมกขพลารามวัดทานน้ำไหลนะคะ ระหว่างวันที่ หนึ่ง เมษายนถึง ยี่สิบสี่ มิถุนายนนะคะ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด นะคะ อะไรคืออะไรก็ถือว่าเป็นเล่มที่ท่าน อธิบายบรรยายเรื่องพื้นฐาน นะคะ ทำให้เกิดความรู้ความเข้าใจ นะคะ เพื่อเป็นฐานสำหรับทำความเข้าใจเรื่องอื่นนะคะ หลักๆในการอธิบายในเล่มนี้นะคะ เราจะเห็นรูปแบบการนิยามศัพท์ของท่านนะคะ แล้วก็มีการอธิบายด้วยการใช้สองภาษานะคะ ก็คือภาษาคนนะคะ ภาษาที่คนทั่วไปเข้าใจกับภาษาธรรมนะคะ สำหรับสิ่งที่ธรรมะนะคะ ต้องการจะสื่อนะคะ อะไรคืออะไรเป็นการบรรยายนะคะ จบในตอนนะคะ มีทั้งหมด สิบสาม เรื่องนะคะ สิบสาม ตอน นะคะ ในเนื้อหานะคะ เนื่องจากว่าชื่อรวมคืออะไรคืออะไรนะคะ ก็แต่ละเรื่องก็จะเป็นชื่อเรื่องที่ลงท้ายด้วยคืออะไรทั้งหมดนะคะ สิบสาม เรื่องมีอะไรบ้างนะคะ เรื่องแรกก็คือการศึกษาคืออะไรนะคะ เรื่องที่สองการงานคืออะไร เรื่องที่สามสังคมคืออะไร เรื่องที่สี่ศาสนาคืออะไร เรื่องที่ห้านะคะ การทำบุญสุนทรทานคืออะไร เรื่องที่หกชีวิตคืออะไรนะคะ เรื่องที่เจ็ดทรัพย์สมบัติคืออะไร เรื่องที่แปดเศรษฐกิจคืออะไร เรื่องที่เก้าตัวตนคืออะไร เรื่องที่สิบการเวียนว่ายตายเกิดคืออะไร เรื่องที่สิบเอ็ดสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับมนุษย์คืออะไร เรื่องที่สิบสองการบวชคืออะไร ส่วนเรื่องสุดท้ายนะคะก็เป็นเรื่องหัวใจของพระพุทธศาสนาคืออะไรนะคะ ทีนี้ข้อดีของการอ่าน เอ่อ หนังสือที่เป็นตอนๆของท่านพุทธทาสเนี่ยก็คือท่านมักจะสรุปนะคะ เอ่อ ท่านมีการเกริ่นนำแล้วก็สรุปนะคะ ทีนี้ เอ่อ ในประเด็นที่สองท่านก็จะสรุปประเด็นแรกที่พูดถึงว่ามันคืออะไร แล้วก็เริ่มประเด็นที่สองนะคะ ในตอนท้ายๆนะคะก็จะเกริ่นนำสรุปของเรื่องที่ได้บรรยายไปแล้วนะคะ ในตอนก่อนหน้าพูดถึงเรื่องอะไรบ้างนะคะ ก็จะทำให้คนที่อาจจะมาไม่ได้ครบทุกครั้งก็จะเข้าใจว่าก่อนหน้านี้เป็นเรื่องอะไรอะไรนะคะ ก็ขอเริ่มนะคะ เริ่ม เอ่อ อะไรคืออะไรเรื่องแรกนะคะ เรื่องแรกก็คือการศึกษาคืออะไรนะคะ ในตอนนี้ก็จะเห็นรูปแบบของการนิยามศัพท์ของท่าน ท่านจะบอกว่าการศึกษาคือสิ่งที่ทำให้ชีวิตก้าวหน้าจนเต็มความหมายของคำว่าชีวิตนะคะ นิยามที่สองก็คือการศึกษาคือสิ่งที่ทำให้ชีวิตก้าวหน้าก้าวไปตามลำดับจนลุถึงชีวิตนิรันดรนะคะ ส่วนนิยามที่สมบูรณ์ที่สุดของการศึกษาก็คือการศึกษาคือสิ่งที่ทำความก้าวหน้าอย่างถูกต้องเพื่อมนุษย์ได้รู้ถึงสิ่งที่ดีที่สุดในทุกขั้นตอนแห่งวิวัฒนาการของเขาก็คือของชีวิตของเขานะคะ ก็คือการศึกษาต้องทำให้เราก้าวหน้าและก็ก้าวไปข้างหน้าอย่างถูกต้องให้ได้สิ่งที่ดีที่สุดนะคะ ในแต่ละช่วงของชีวิตนะคะ ในคำว่าเอ่อทุกขั้นตอนแห่งวิวัฒนาการของชีวิตนะคะ ท่านก็หมายถึงว่าเอาแค่ที่เรามองเห็นก็คือตั้งแต่เกิดจนตาย ก็หมายถึงว่าตลอดช่วงชีวิตของเราตลอดเวลาเราควรจะทำการศึกษาทำการเรียนรู้เพื่อให้ได้สิ่งที่ดีที่สุดนะคะ ดังนั้นสำหรับท่านนะคะ การศึกษาไม่ใช่แค่การนั่งเรียนในห้องเรียนนะคะ แต่ว่าเอ่อเราจะต้องเรียนรู้ทุกอย่างนะคะ ก่อนที่เราจะไปนั่งเรียนในห้องเรียน ครอบครัวก็เอ่อ หล่อหลอมเรามาในระดับหนึ่งนะคะ ดังนั้นการที่ได้ความรู้จากครอบครัวก็เป็นพื้นฐานที่สำคัญนะคะ การที่ใช้ชีวิตอยู่ในแต่ละวันนะคะ ในวันหนึ่งเราอาจจะอยู่ในห้องเรียนไม่เกิน หก ชั่วโมง แต่ชีวิตที่เหลือเราก็ควรจะมีการเรียนรู้ด้วยนะคะ เอ่อ ทีนี้ท่านก็วิเคราะห์การศึกษาในปัจจุบันนะคะ ท่านมองว่าการศึกษาในปัจจุบันเนี่ยมันล้มเหลว ที่ล้มเหลวเพราะอะไร เพราะว่าถ้าการศึกษาในปัจจุบันเนี่ยมันประสบผลนะคะ ปัญหาบนโลกก็คงจะไม่มีต่อไป แต่ว่าสิ่งที่เราเห็นก็คือยิ่งมีคนมีการศึกษามาก มีความรู้มากนะคะ สังคมโลกก็ยิ่งเดือดร้อนนะคะ หาสันติภาพแทบไม่ได้นะคะ เพราะว่ายิ่งเรียนยิ่งเห็นกงจักรเป็นดอกบัวนะคะ เพราะว่าการสิ่งที่เราเรียนมันเรียนเพียงเพื่อประกอบวิชาชีพเท่านั้นนะคะ แล้วก็สิ่งที่เราเรียนนะคะ เรามีความรู้แต่ไม่มีตัวควบคุมความรู้นะคะ ก็ทำให้เรามีความเห็นแก่ตัวมากขึ้นเพิ่มขึ้น ไม่มีตัวที่จะควบคุมความเห็นแก่ตัวของเราได้ นะคะ ดังนั้น แนวทางการเรียนรู้ของท่าน ท่านก็บอกว่าเราควรจะเรียนรู้ตลอดเวลาตลอดชีวิตเพื่อให้ได้สิ่งที่ดีที่สุดในทุกขั้นตอนในทุกช่วงชีวิตของเรานะคะ เป้าหมายของการศึกษาในอดีตท่านบอกว่าก็เป็นการเรียนเพื่อให้คนเป็นมนุษย์คนก็คืออาการคนอย่างนี้นะคะ มีทั้งดีทั้งชั่วปนกัน แต่ว่ามนุษย์ก็คือ คนที่จะเป็นมนุษย์ก็คือคนที่มีใจสูงนะคะ การศึกษาควรจะทำให้ผู้ที่เรียนมีความเป็นสุภาพบุรุษหรือเป็นสุภาพสตรีก็คือมีคุณธรรมนะคะ โกงใครไม่ได้ เห็นแก่ตัวไม่ได้ อันนี้ก็จะเห็นว่าถ้ารูปแบบการศึกษานะคะ ทำให้คนเป็นมนุษย์นะคะ ทำให้ผู้เรียนเป็นสุภาพบุรุษ สุภาพ สุภาพสตรี นะคะ ปัญหาต่างๆในสังคมก็น่าจะลดลง นะคะ เอ่อ เรื่องที่สองก็คือการงานคืออะไรนะคะ นิยามของคำว่าการงานก็คือการงานคือตัวการทำให้ก้าวหน้า นะคะ แล้วก็การงานก็เป็นสิ่งสุดท้ายที่ไม่อาจผ่อนผันได้ว่าไม่ต้องทำ การงานก็คือสิ่งที่เราต้องทำนะคะ การงานเป็นสิ่งที่มนุษย์ต้องทำเพื่อให้ความอยู่รอดนะคะ สำหรับสิ่งที่ดีที่สุดที่มนุษย์ควรจะได้รับ การงานเป็นสิ่งที่ประเสริฐ เป็นสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์ เป็นสิ่งสูงสุดสำหรับความเป็นมนุษย์ นะคะ แล้วก็การงานที่ดีที่สุดสำหรับพุทธทาสก็คือการทำนิพพานให้แจ้งนะคะ แล้วก็ท่านก็อธิบายว่าการงานเนี่ยมีความสำคัญถึงขนาดว่าเป็นส่วนหนึ่งนะคะ เป็นหนึ่งในมรรคแปดทีเดียวนะคะ ดังนั้น การทำงานนะคะที่ถูกต้องก็จะเป็นส่วนหนึ่งในการฝึกฝนตัวเราด้วยนะคะ ทีนี้มีอะไรบ้างที่ไม่ใช่การงาน ในเมื่อนิยามบอกว่าการงานคือทุกสิ่งที่เราต้องทำ ดังนั้นทุกอย่างนะคะเป็นการงานการพักผ่อน กีฬา พิธีกรรม ประเพณีก็เป็นการงาน เพราะว่าเป็นสิ่งที่เราต้องทำนะคะ ทีนี้ถ้าเราอ่านงานของท่านนะคะ เราก็จะ น่าจะคุ้นกับคำคำหนึ่งก็คือการทำงานคือการปฏิบัติธรรมนะคะ การทำงานคือการปฏิบัติธรรม ก็คือในการทำงานอะไรก็ตามเนี่ยมันจะมีธรรมะอย่างหนึ่งเกิดขึ้นเสมอ นะคะ เราต้องมีความมุ่งมั่นในสิ่งที่เราทำ มีความชอบในสิ่งที่เราทำนะคะ มันก็จะเกิดธรรมะเช่นมีฉันทะ วิริยะจิตตะวิมังสา หรือว่ามีสตินะคะ มีสัมปสัมปชัญญะประกอบในการทำงานนะคะ แล้วการงานกับธรรมะท่านก็บอกยังบอกว่าเป็นเรื่องเดียวกันนะคะ เพราะว่าเป็นสิ่งที่ทำให้รอด ช่วยให้รอดนะคะ ถ้าเราไม่ทำงาน เราไม่ทำหน้าที่ เราก็ไม่รอด ใช่ไหมคะ ตื่นมาเราไม่ทำหน้าที่ของเรา ไม่อาบน้ำ ไม่ทานอาหาร ไม่ขับถ่ายนะคะ เราก็อยู่ไม่ได้ เราก็ไม่รอด ธรรมะก็เป็นสิ่งที่ช่วยให้เรารอดนะคะ รอดจากทุกข์นะคะ ดังนั้นการงาน ธรรมะ หน้าที่สามอย่างนี้มีความเหมือนกันก็คือเป็นสิ่งที่ทำให้เรารอด เป็นสิ่งที่ช่วยให้รอดนะคะ เป็นเรื่องเดียวกันนะคะ สังคมคืออะไรนะคะ ท่านพุทธทาสก็มองว่า มนุษย์นะคะเป็นสัตว์สังคมที่ต้องอยู่ร่วมกัน ดังนั้นในการอยู่ร่วมกันมันก็จะต้องมีธรรมะสำหรับการอยู่ร่วมกันนะคะ อะไรที่จะทำให้เราอยู่ร่วมกับคนอื่นได้ ท่านบอกว่าให้มองว่าทุกคนสิ่งมีชีวิตทุกชีวิตนะคะ เป็นเพื่อนร่วมทุกข์ ร่วมทุกข์อะไรบ้าง เกิดมาทุกคนก็เป็นทุกข์นะคะ แก่ก็เป็นทุกข์ พลัดพรากจากสิ่งที่รักก็เป็นทุกข์นะคะ ตายก็เป็นทุกข์ คนที่เราเกี่ยวข้องตายก็เป็นทุกข์นะคะ ไม่ว่าในชาติใด ในศาสนาใด เจอความทุกข์เหล่านี้ก็เป็นทุกข์เหมือนกัน นะคะ แต่สิ่งที่ทำให้สังคมปัจจุบันมันเกิดปัญหาก็คือ เอ่อ ทุกคนนะคะ ถ้ามีความเห็นแก่ตัวนะคะ ก็ทำให้มองไม่เห็นคนอื่น สิ่งมีชีวิตอื่นว่าเป็นเพื่อนร่วมทุกข์กับเรา นะคะ ดังนั้นการอยู่ร่วมกันก็ควรจะมีหลักในการอยู่ร่วมกันนะคะ ทุกศาสนานะคะ สอนขั้นศีลธรรมก็คือ เอ่อความสันติภาพของตัวเองนะคะ การอยู่ร่วมกับผู้อื่นเพื่อให้เกิดสันติสุขนะคะ ทุกศาสนาสอนให้เป็นมิตรกันนะคะ แต่ในพุทธศาสนาก็บอกว่าเราจะอยู่ร่วมกันได้นะคะ เมื่อเอ่อมีสังคมธรรมก็คือมีหลักเกณฑ์ที่จะประพฤติต่อกันและกันให้ถูกต้องนะคะ หลักในการอยู่ร่วมกันท่านแนะนำให้ใช้หลักเรื่องของการสมาทานงดส่วนเกินนะคะ ถ้า เราหาได้แล้วมันมีส่วนที่เหลือนะคะ ส่วนที่เหลือนี้นะคะ เราควรจะเอาไปแบ่งปันให้คนอื่นไม่ต้องไปเผาไม่ต้องทำลายนะคะ แต่เอาไปแบ่งปันให้คนอื่น ซึ่งก็จะทำให้นะคะไม่มีคนอดในสังคมนะคะ ทุกคนสามารถเข้าถึงทรัพยากรได้ เพราะว่าคนที่มีเกินก็เอามาให้คนอื่นได้ แต่ในปัจจุบันปัญหามันเกิดขึ้น เพราะว่าไม่มีการสมาทานงดส่วนเกิน ทุกคนมีส่วนเกินนะคะ คนที่มีส่วนเกิน คนที่มีทรัพย์สิน เอ่อ มากๆของโลกเนี่ยเป็นคนไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ส่วนที่เหลือเข้าถึงได้บ้าง แต่ส่วนที่เข้าถึงไม่ได้เลย เป็นคนส่วนมากนะคะ เพราะว่าปัญหาก็คือเราไม่สมาทานงดส่วนเกินอันนี้ นะคะ ส่วนศาสนาคืออะไรนะคะ ท่านก็บอกว่านิยามไว้ว่าศาสนาคือสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าปลอดภัยนะคะ ทั้งโดยบุคคลและโดยสังคมนะคะ เชื่อได้ว่าทำให้ได้รับสิ่งที่ดีที่สุดที่มนุษย์ควรจะได้รับ นะคะ ศาสนานะคะ ท่านพุทธทาสก็อธิบายไว้นะคะว่าเป็นทุกสิ่งนะคะ ทั้งเป็นคำสั่งสอน เป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกปลอดภัย ทำให้สังคมอยู่ร่วมกันโดยสันติ นะคะ ทำให้มนุษย์ได้รับสิ่งที่ดีที่สุดนะคะ เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เป็นสิ่งศาสนาเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ช่วยให้สำเร็จประโยชน์นะคะ ในการกำจัดทุกข์ภัยออกจากมนุษย์ นะคะ เราควรจะปฏิบัติต่อศาสนาให้เป็นสิ่งจำเป็นต่อชีวิตเหมือนกับปัจจัยสี่นะคะ แล้วก็ศาสนาเป็นสิ่งที่ประเล้าประโลมใจมนุษย์ให้พอใจได้ในความเป็นมนุษย์ที่ถูกต้อง นะคะ ทีนี้หัวข้อต่อมาก็คือการทำบุญสุนทรทาน นะคะ ทีนี้ท่านก็พูดถึงว่านะคะ การทำบุญของคนทั่วไป นะคะ การทำบุญของคนทั่วไปเป็นการทำบุญเพื่อสร้างอัตตานะคะ จะสังเกตได้ว่าเรามีการทำบุญแล้วนะคะ อาจจะมีการขอพร หรือว่ามีการให้ประกาศชื่อนะคะ ประกาศ ติดไว้ตามผนังโบสถ์ ผนังกำแพง ผนังวัดนะคะ อันนี้มันเป็นการทำบุญของคนทั่วไปที่เป็นการสร้างอัตตานะคะ แต่ว่าการทำบุญที่เราควรจะทำก็เป็นการทำบุญที่ต้องละความเห็นแก่ตัว ทำลายความเห็นแก่ตัวนะคะ ก็คือเป็นการทำลายบาป นะคะ ก็ดังนั้นการทำบุญที่สุนทรทานก็เป็นการทำบุญที่เราต้องควรจะละนะคะ ความเห็นแก่ตัวให้ได้มากที่สุดนะคะ หัวข้อต่อมาก็คือหัวข้อที่ชื่อว่าชีวิตคืออะไรนะคะ หัวข้อนี้น่าสนใจ นะคะ เพราะว่ามีการ นิยามศัพท์ด้วย นะคะ นิยามศัพท์ของคำว่าชีวิตนะคะชีวิตท่านก็บอกว่าชีวิตหมายถึงความสดชื่นที่ไม่รู้จักสิ้นสุด นะคะ เราจะไม่มีชีวิตนะคะก็ต่อเมื่อเราไม่มีความสดชื่นนะคะที่เรียกว่าตาย นะคะทีนี้ท่านก็นิยามว่าคนทั่วไปไม่มีชีวิตแล้วก็ไม่นุ่งผ้านะคะคนบนโลกนี้เป็นคนที่ตายแล้วไม่มีชีวิตแล้วก็ไม่นุ่งผ้าทำไมท่านถึง ให้ความหมายของคำชีวิตกับคนบนโลกไว้อย่างนี้นะคะท่านบอกว่าคนทั่วไปนะคะไม่มีความสดชื่นนะคะเพราะว่าโดนกิเลสแผดเผานะคะเมื่อนิยามของคำชีวิตบอกว่า สด นะคะสดชื่นแต่คนทั่วไปไม่สดชื่นเพราะว่าโดนกิเลสเผา นะคะก็เลยตายแล้วนะคะโดยตายแล้วทีนี้ไม่นุ่งผ้าหมายถึงอะไรไม่นุ่งผ้าก็หมายถึงว่าคนที่ไม่มีธรรมะเป็นเครื่องป้องกันนะคะดังนั้นก็ลองสังเกตตัวเองว่าเราตายแล้วเราไม่นุ่งผ้าด้วยหรือเปล่า นะคะ ทีนี้หัวข้อต่อมานะคะก็คือเศรษฐกิจคืออะไรนะคะคำว่าเศรษฐกิจก็คือการกระทำที่ทำให้ดีที่สุดให้ผลมากที่สุดนะคะทำให้มนุษย์มีสันติภาพได้ นะคะทีนี้สิ่งที่ดีที่สุดให้เกิดประโยชน์สูงสุดก็คือสามารถทำสิ่งที่ไม่มีประโยชน์ให้เกิดประโยชน์ได้นะคะในปัจจุบันนะคะเราอยู่ด้วยส่วนเกินกันมากนะคะและเราก็ขาดศีลธรรมนะคะเมื่อเราอยู่ด้วยส่วนเกินนะคะทุกคนมุ่งกอบโกยนะคะแล้วก็ทำทุกอย่างเพื่อให้ได้ ส่วนเกินเข้ามานะคะมันก็ทำให้คนที่ไม่มีคนที่ขาดนะคะถ้าเขาคนไม่มีคนที่ขาดเขา พยายามหาเลี้ยงชีพโดยสุจริตนั่นก็ ไม่เป็นปัญหากับสังคมแต่ถ้าเกิดคนที่ไม่มีไม่ประกอบสัมมาอาชีพนะคะทำการคดโกงทุจริตนะคะมันก็จะทำให้สังคมอยู่ร่วมกันลำบาก นะคะ ดังนั้นนะคะสำหรับท่านพุทธทาสท่านบอกว่าเศรษฐกิจดีต้องจัดชีวิตให้ได้ผลดีที่สุดตามหลักพุทธศาสนาทำสิ่งที่มีค่าน้อยที่สุดให้เป็นประโยชน์มากที่สุดนะคะเพื่อการอยู่เย็นเป็นสุขนะคะทีนี้หัวข้อสำคัญที่น่าสนใจก็คือตัวตนคืออะไรนะคะเรื่องนี้ค่อนข้างจะเป็นเรื่องยากนะคะแต่ถ้าเข้าใจแล้วเนี่ยนะคะเราก็จะสามารถอ่านนะคะหนังสือของท่านพุทธทาสทุกๆเรื่องนะคะได้ง่ายขึ้นนะคะเพราะส่วนใหญ่ท่านจะพูดถึงเรื่องของตัวตนนะคะทีนี้ตัวตนเนี่ยท่านก็อธิบายเป็นสองภาษาก็คือภาษาคนกับภาษาธรรมนะคะตัวตนของคนทั่วไป นะคะท่านก็ใช้ ภาษาภาษาคนนะคะก็คือตัวตนตามรู้สึกความรู้สึกของปุถุชนที่ยังอยู่ภายใต้อำนาจของความยึดมั่นถือมั่นนะคะ คนทั่วไปก็บอกว่าตัวตนเนี่ยนะคะบางคนก็บอกว่าตัวตนก็คือร่างกายนี่ไงเป็นตัวตนบางคนก็บอกว่าเอาจิตนี่ไงเอาความคิดความรู้สึกของเราเป็นตัวตนนะคะแต่แต่โดยทางธรรมแล้วนะคะตัวตนมันไม่มีนะคะถ้าแยกส่วนแล้วมนุษย์ประกอบด้วยอะไรบ้างมนุษย์ก็ประกอบด้วยร่างกาย นะคะแล้วก็จิต นะคะกายหนึ่งส่วนจิตหนึ่งส่วนแล้วจิตก็แบ่งย่อยออกไปนะคะ ตามหน้าที่ของมันก็คือเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ นะคะดังนั้นตัวตนอยู่ที่ไหน นะคะในโครงสร้างนี้ไม่มีนะคะตัวตนเกิดขึ้นเมื่อนะคะเมื่อเราเข้าใจผิดนะคะเอ่อเกิดขึ้นจากมายานะคะก็จะสังเกตได้ว่าเมื่อแยกตามขันธ์ห้ามันไม่มีตัวตนนะคะมีแต่รูปกับเวทนานะคะรูปแล้วก็นามนะคะรูปมีกายมีจิตนะคะจิตก็มีเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเท่านั้นนะคะดังนั้นพุทธศาสนาพูดถึงตัวตนเพื่อจะอธิบายว่าจริงๆแล้วมันไม่มีตัวตนนะคะเพราะว่าตัวเราถ้าเรายึดร่างกายเป็นตัวตนร่างกายเราก็มีการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่เกิดจนถึงปัจจุบันในอนาคตก็ยังมีการเปลี่ยนแปลงถ้าเอาจิตนะคะจิตเรายิ่งมีการเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็วกว่าร่างกายนะคะนั่งอยู่นี่นะคะนั่งดูห้านาทีที่แล้วนะคะกับปัจจุบันความคิดของเราเปลี่ยนไปนะคะเปลี่ยนไปมากมายอย่างรวดเร็วนะคะดังนั้นโดยแท้จริงแล้วนะคะตัวเราแท้จริงไม่ได้มีมีแต่เพียงธรรมชาติชนิดหนึ่งที่รู้สึกนึกคิดได้พูดจาได้ทำอะไรได้แต่ไม่ใช่ตัวตนนะคะอันแท้จริงแล้วเป็นแต่เพียงธรรมชาติอย่างหนึ่งเท่านั้นนะคะเพราะว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่อง นะคะก็ไม่ควรจะเข้าไปยึดสิ่งที่มันมีการเปลี่ยนแปลงนะคะตัวตนมีได้เพราะตัณหามานะทิฏฐิ นะคะทำให้เกิดความยึดมั่นถือมั่น นะคะ ทีนี้หัวข้อต่อมาก็คือการเวียนว่ายตายเกิดคืออะไรอันนี้ก็จะมีการอธิบายนะคะเป็นสองส่วนนะคะภาษาคนกับภาษาธรรมนะคะการเวียนว่ายตายเกิดของคนทั่วไป ก็จะบอกว่ามีคนเกิดมีคนตาย นะคะส่วนภาษาธรรมก็คือหมายถึงการเกิดซ้ำๆซากๆในจิตใจของคนนะคะเกิดความยึดมั่นในตัวตนเมื่อใด ก็เป็นการเกิดครั้งหนึ่งนะคะ ดังนั้นถ้านิยามการเกิดมีความยึดมั่นถือมั่นในตัวตนเมื่อไหร่นะคะ ตั้งแต่อุปาทานเกิดขึ้นนะคะ ตัณหาอุปาทานอุปาทานเกิดขึ้นแล้ว การเกิดขึ้นของความยึดมั่นในตัวตนก็เกิดขึ้นทุกครั้งนะคะ ดังนั้นในชีวิตประจำวันเรา เราก็เกิดขึ้นเกิดความยึดมั่นถือมั่นในตัวตนนะคะ คนหนึ่งนะคะ ได้หลายร้อยหลายสิบครั้ง นะคะ หัวข้อต่อมานะคะ สิ่งที่ดีที่สุดสำหรับมนุษย์คืออะไร นะคะ ก็มีอยู่อธิบายเป็นสองส่วนในภาษาคนกับภาษาธรรมเหมือนกันนะคะ คนทั่วไปบอกว่าสิ่งที่ดีที่สุดก็คือเมื่อเราอยากได้อะไร แล้วเราก็ได้ตามตามความต้องการของเรา นะคะ อันนี้มันก็ถ้าดูจริงๆแล้วนะคะ ไม่ว่าเราอยากได้แล้วได้ หรือว่าอยากได้แล้วไม่ได้ทั้งหมดนะคะ ไม่ทำให้เราหมดความอยากไปได้ นะคะ ดังนั้นความอยากก็เหมือนกับหลุมที่ก้น หลุมที่ไม่มีก้น เราโยนใส่อะไรเข้าไป มันไม่มีทางเติมเต็ม นะคะ แต่ความอยากความสิ่งที่ดีที่สุดถ้าบัญญัติโดยศาสนาทั่วไป นะคะ ก็จะบอกว่าการได้อยู่กับพระเจ้านะคะ สำหรับในพุทธศาสนาสิ่งที่ดีที่สุดก็คือการทำลายตัวตน เพราะว่าตัวตนเนี่ยมันเป็นต้นเหตุทำให้เกิดปัญหานะคะต่างๆนะคะ ความเห็นแก่ตัว ความเห็นแต่แก่ตัวเองก็เมื่อมีตัวตนเกิดขึ้นเมื่อใด ความทุกข์ก็เกิดขึ้นตามมาเมื่อนั้นนะคะ ดังนั้นในพุทธศาสนาการทำลายตัวตนได้ ก็จะทำให้เราไม่มีความทุกข์นะคะ ในที่สุดนั่นเองนะคะ หัวข้อต่อมาก็คือการบวชคืออะไร นะคะ การบวชท่านก็อธิบายไว้เป็น แปด ประเด็นนะคะ แปด หัวข้อนะคะ หัวข้อแรกการบวชก็คือการออกไปค้นออกไปแสวงหาว่าอะไรที่เป็นกุศล นะคะ ข้อที่สองก็คือการบวชก็คือการออกไปอยู่อย่างต่ำต้อยอย่างไม่มีทรัพย์สมบัตินะคะ หัวข้อที่สามการบวชก็คือการฝึกการทดลองในการบังคับตน นะคะ หัวข้อที่สี่การบวชก็คือความสะดวกในการที่จะเดินทางออกไปนอกโลกนะคะ ก็คือใน หมายถึงโลกียธรรมนะคะ ไม่ใช่ออกไปนอก นอกจักรวาลอย่างนั้นนะคะ <coughs> หัวข้อที่ห้าการบวชก็คือโอกาสแห่งการได้สิ่งสูงสุดของมนุษย์ นะคะ หัวข้อที่หกการบวชก็คือการอยู่บนหัวของทุกคนทุกคน ก็หมายความว่าในวันแรกที่บวชนะคะ อันนี้ในพุทธศาสนานะคะ คนทุกคนพ่อแม่ที่คนที่แก่กว่าเราก็ต้องก้มกราบเรานะคะ หัวข้อที่เจ็ดการบวชก็คือโอกาสแห่งการทำประโยชน์เพื่อบุคคลอื่นอย่างมหาศาล นะคะ หัวข้อที่แปดการบวชก็คือการอยู่ในเพศอันสูงสุด ท่านก็พูดถึงว่า ปัจจุบันการบวช นะคะ ในปัจจุบันเราอาจจะ มี สิ่งที่ไม่ใช่หัวใจของการบวชนะคะ แต่จะเป็นสิ่งที่เป็นเปลือกของ